มื้อนี้ก็สิเป็นเช้าวันอาทิตย์ก็สิไปหาซื้อแนวอยากแนวกินอยู่ตลาดทุกคน เอ้ยก็สิย่างเล่นแต้นเล่นแต้นไปหาซื้อของอยากของกินเนาะจ้า มื้อนี้ไปตลาดสายวาตี้ดาก็สิไปตลาดเคหาพุ่นละทุกคนเอ้ยบอนของมันหลายของบ่อึดบ่อยากเนาะไปก็สิเลือกโอ้ยละละล้านหูล้านตาแห้งและนี่มาเห็นเห็ดละโงกกับเห็ดปวกทุกคนเอ้ยดาก็บ่ทำการรอซาจัดไปเลยทุกคนย่างมาสักพักมาเห็นหน่อไม้ไล่อีก โอ้ยมื้อนี้คือสิมีแต่แนวกินเถอะข่อยนี่เนาะพอแต่เห็นเท่านั้นล่ะทุกคนเอ้ยของมากก็ทำการเลือกเลือกเลือกคัดเอาเนาะจ้าดาก็สิเอาแต่หน่อที่มันตำๆเตี้ยๆนั่นล่ะเวลาเฮาแกงแล้วมันสิได้แซ่บราคาหน่อไม้ก็บ่แพงเลยทุกคนเอ้ยโลละสี่สิบบาทนึงดาก็เอามาโลนึงก็พอเพราะว่าเฮามีแนวกินแนวอยากหลายแล้วเฮาก็สิกินแนวละนิดละหน่อยพุ่นเด้
บอก
เลยถ้าได้มาตลาดเคหามื้อใดโอ้ของละล้านตาแฮงทุกคนเพราะว่าของมันหลายซื้อห้านนั่นซื้อห้านนี่แล้วก็เสียดายห้านนั่นแล้วก็เสียดายห้านนี่ย่างว่าตอนนี้โอ้หมักทุเรียนกองจูนพูนอยู่ <laughs> พอแต่เห็นหมากทุเรียนเท่านั้นล่ะทุกคนเอ้ยก็สิคิดฮอดคุณสามีมื้อนี้ก็สิซื้อไปให้เพิ่นแพ็คหนึ่งทุกคนสองร้อยเบาๆ <laughs> ส่วนดาก็สิซื้อมะเงาะไปสามโลร้อยทุกคนเอ้ยตัดภาพมาตอนนี้ก็ฮอดห้องแล้วก็หิวโหยแฮงบอกไว้เลยว่าย่างก็ตีนสั่นมือสั่นเพราะว่าหิว <laughs> เนื่องจากความหิวโหยโลมากโลภาเฮาก็เลยทำการตำจนเบิดเลย กุ้งโลนึงก็ได้ตาใหญ่กว่าท้องทุกคนเอ้ยแล้วเพิ่นว่ายามหิวแล้วก้องเขาน้อยขาแม่อันนี้ก็ก้องเขาน้อยสิขาผัวแล้วล่ะ
นี่
และนี่เบิ่งทุกคนมันหลายแห้งจนเขาล้นบ่เข้ากันแล้วตอนนี้จักแซ่บบ่แซ่บตอนนี้กินก่อนหิว
<laughs>
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันเนาะจ้าตำกุ้งยั่วๆตำกุ้งกับปลาหมึกร่วมกันเลย มื้อนี้ก็สิกินกันสามคนทุกคนเอ้ยมื้อนี้เอ้ยปุ้ยเพิ่นมาเอาเห็ดที่ของฝากมาจากประเทศลาวนั่นล่ะก็เลยว่าเพิ่นว่าบ่อนเพิ่นอยู่น่ะ กุ้งมันบ่มีเพิ่นว่ามีก็มันราคาแพงก็เลยว่าไปเลาะตลาดแถวนี้บ่มันถูกแฮงเด้ตัดภาพไปตอนที่อยู่บ่อนอยู่เพิ่นมันก็แพงเนาะแต่ก็ปลาหมึกก็บ่มีพร้อมตลาดเคหาที่ดาไปมื้อนี้ก็ถือว่าของมันถูกอยู่เด้ทุกคนอาหารบ้านเฮามันก็มีแต่อาหารบ้านเฮามันก็สิแพงแน่หน่อยนึง
ส่วน
<laughs> กินกันสามคนก็แซ่บคือเก่าทุกคนเอ้ยเพราะว่าหยังเพราะว่าหิว <laughs> ณตอนนี้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ตัดภาพมาสิแกงเห็ดละโงกล้างเห็ดละโงกเรียบร้อยแล้วดาก็สิทำการแกงเด้เพราะว่าสิเอาไว้กินมื้อแลงถ้าเบิ่งเด้อตอนที่ดาเมื่อบ้านเห็ดละโงกก็ยังบ่ออกหลายทุกคนมีแต่เห็ดปวกก็เลยบ่ได้กินเห็ดละโงกก็เลยคิดอยากก็เลยซื้อมาซะ <laughs> ก่อนสิแกงดาก็สิมาตำแจ่วกับหัวหอมลงไปทุกคนเอ้ยก็สิใส่แกงเห็ดละโงกนั่นล่ะแกงเห็ดละโงกมื้อนี้ใส่หยังแน่ว่าติก็สิใส่แจ่วกับตำหัวหอมนี่ล่ะแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ใส่ผักอีตู่ลงไปทุกคนเอ้ยตัดภาพมาตอนนี้หม้อก็ฟดได้ที่เราก็ทำการโคเร่โคเร่ให้มันเข้ากันแกงเห็ดละโงกก็บ่ก็โดนดอกทุกคนเอ้ยแกงสักเศร้าสามสิบนาทีก็พอแล้วล่ะเห็ดสุกแล้วก็พอถ้าเห็ดบ่สุกก็เบื่อตาย
ใบ
พอแต่หม้อฟดแล้วเราก็สิทำการปรุงรสชาติทุกคนเอ้ยใส่ผงมูโน่ลงไปใส่ปลาแดกนัวๆลงไปทำการคนเล่ให้มันเข้ากันตัดภาพมาตอนนี้เห็ดละโงกก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตักมากินมื้อนี้ก็บ่ได้กินตอนแลงซ้ำทุกคนเอ้ยมากินมื้ออื่นเช้า เนื่องจากกินกุ้งหมดไปโลนึงก็เลยอิ่มคักอิ่มแน่ก็เลยพากันนอนก็เลยบ่ได้กินเออก็เลยว่าเห็ดละโงกก็ไว้กินมื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นมาก็สิเกะอุ่นๆๆแล้วก็สิพากันกินแล้วก็ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ก็สิเป็นเฮ็ดงานมื้อทำอิฐแล้วก็มื้อแรกจากลาการลางานกลับบ้านไปเก้ามื้อกลับมาเฮ็ดงานมื้อแรกก็สิรู้สึกเพลียๆเมื่อยๆบ่แม่นดอกดาเธอขี้คร้าน
เนื่อง
<laughs> กลับบ้านไปเก้ามื้อก็บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนดอกทุกคนเอ้ยไปหันไปนี่ตะล่อนตะแล่นอยู่นั่นล่ะเพราะว่าบ้านสามีกับบ้านดาก็ไกลกันก็เลาะไปเลาะมาขี่รถอยู่หันละโอ้ก็เมื่อยคือกันเด้ทุกคน